ฉันแอบไปเตาะหนุ่มทหารเรือมาละ <laughs> ในเรื่องมันมีอยู่ว่าฉันอะเหงา แล้วเข้า YouTube ไปก็เจอ World of Warships อะไรวะ ขับเรือยิงกัน ฉันอยากลอง จะให้เล่นคนเดียวมันก็เหงาอะนะ ก็เลยขอเตาะหนุ่มคนนึงไปเล่นด้วยหน่อยดีกว่า เพื่อมีโอกาส เธอว่าผลมันจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นชวนเข้าห้องเลย เชสเธอฉันเข้ามาแล้ว เธอจะไปไหน ฉันไปด้วย
อย่าเลี้ยวครับเดี๋ยว khunfarm ชนเกาะเบรกครับเบรก
หยุดหยุด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันรู้ว่าพวกเธออยากฟังไอ part ฉันจีบหนุ่ม แต่ฉันมีลิงก์มีของมาแจกพวกเธอด้วย อย่าไปกดสมัครลิงก์มั่วซั่วนะ เดี๋ยวอดรางวัล เดี๋ยวขอหาลิงก์แป๊บหนึ่ง
เอาจริงๆอ่ะต่อให้ใหญ่มันก็ลำบากครับ
ทำไมอ่ะ
คิดมากครับกว่าจะทำอะไรแต่ละอย่างปัญหาคือยิ่งใหญ่ยิ่งช้า
โอ้หรอคะ
ถึงมีคำกล่าวไงครับว่าเล็กสั้นขยันซอยเพราะว่ามันเร็วจริงๆเร็วจนน่ารำคาญ
อ๋อ อันนี้เราพูดถึงเรือเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ โอเค โอเค ถ้าคุณเพิ่งเคยได้ยินเสียงนี้ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ khunfarm เองเป็น vtuber และ content creator ค่ะ ขอบคุณนะคะที่กด subscribe ให้กัน อ่ะ มาแล้ว เอาลิงก์ไป ถ้าอยากกดสะดวกสะดวกหน่อยก็ใต้คลิปเลย เอาไว้ไปชวนหนุ่มชวนสาวมาเล่นด้วยกันได้ ถ้ากดสมัครผ่านลิงก์นี้เธอจะได้รับรางวัลพิเศษ 5 อันนี้ด้วยนะ มีเรือสหรัฐ เรือญี่ปุ่น เรือโซเวียต แล้วก็ได้พรีเมียม 7 วันไปฟรีๆเลยด้วย พร้อมกับ skin ลายพรางนายพรานอันนี้ โอเค มาสมัครกันเลย
อ่ะได้ครับ
โอเคเข้าลิงก์มาแล้ว คุณไก่แล้วยังไงต่อกดเล่นฟรีบน PC นี้หรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะฟาร์มตอนนี้ฟาร์มกดเข้ามาถึงหน้าลงทะเบียนแล้ว นี่ไงมีรหัสเชิญ
เอ่อ
แล้วมันก็เขียนว่า PCBATTLE อันนี้คือใส่เสร็จเรียบร้อยใช่ปะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเข้าเกมมาปุ๊บเล่นจบประมาณ3ตามั้งแล้วของรางวัลมันจะเข้าเลย khunfarm เสร็จเมื่อไหร่ก็เรียกได้เลยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าว
เสร็จไวเสร็จไว คือในเกมนี้เราต้องทำอะไรอะคะ
มันคือเกมที่เราเล่นจบเป็นแมตช์แมตช์เนาะภายใน1เกมจะมีโหมดหลักๆอยู่ด้วยกัน2โหมดคือโหมดยึดธงกับโหมด cap ฐานถ้าเราจะชนะครับทำ objective ของเกมให้สำเร็จ
อ๋อ ก็คือมีแค่2โหมด โหมดยึดฐานหรือว่าโหมด cap ธงอันไหนก็ได้แต่ว่า
ครับอันไหนก็ได้
เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ เราแค่ฆ่าเขาให้หมดก็ชนะเหมือนกัน ความ ready ได้แล้ว
เลือก
ทำไมอังกฤษมันขี้เหร่กว่าเพื่อนเขาเลยอะความขอเล่นเอาแล้วได้ไหม
ได้ครับ
มันสวย
เรือ
อะไรวะ
โซเวียต
เมื่อกี้เรายังเป็น British เรามาแพ้ของใหญ่ๆดำๆแบบนี้มันได้เหรอวะเนี่ย
อันนี้มาเป็นแบบ พวกสลาฟ
อ้าว ยังไงนะ
อ่าโซเวียตครับชนชาติเขาชื่อสลาฟ
อ๋อ โอเค โอเค ฉันนึกว่า
ก็เลยเรียกเป็นพวกสลาฟ
อ๋อ เออ ตกใจ นี่คือการร่วมมือกันระหว่างเยอรมันและโซเวียต เขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วปะ
ก็แย่แล้วครับ
อ้าว เขาตีกันเหรอ
ใช่ก็เยอรมันก็นาซีไง
เยอรมันกับ เยอรมันโซเวียตไม่ใช่นาซีเหรอ
ลองมาท่องกันดูไหมครับสงครามโลกครั้งที่สองเนาะมันมีสัมพันธมิตรกับอักษะรู้ไหมครับว่าสัมพันธมิตรมีใครบ้าง
เฮ้ย สัมพันธมิตรก็แบบอเมริกาญี่ปุ่น เธอฉันเข้ามาแล้วเธออยู่ไหนอะ
ที่มันมีชื่อสีเหลืองๆอ่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้คือเพื่อนเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยเราฟาร์มออกเรือแล้วแน่ๆเลย
อันนี้ khunfarm กดเดินหน้าแล้วไง
เออ โอ้อ๋อโอเคอยู่ซ้าย
อ่าก็คือเอาเรือไปทิ้งเอาไว้ตรงนั้นหรือไม่เราก็ฆ่าเขาให้หมด
ชนเพื่อนตายไหมโดนเพื่อนด่าแน่เลย
อ่า
อุ๊ย
หันขึ้นมาหันขึ้นมา
เอาแล้วเธอโดนยิงอ่ะ
เป็นไรครับผมอึดอยู่แล้ว
ฉันยอมไม่ได้เดี๋ยวฉันไปช่วยนะแป๊บหนึ่ง
เรื่องเล็งครับ khunfarm คุณเห็นเส้นสีขาวไหม
อ่ะฮะ
เส้นสีขาวคือเส้นระดับน้ำครับวิธีเล็งคือเอาเส้นสีขาวทาบกับท้องเรือครับ
ทาบกับท้องเรือเส้นสี
แล้วเยื้องไปข้างหน้าครับ เพราะว่าเราต้องยิงเผื่อ
โอ้โหกว่ากระสุนฉันจะเดินทางเอาจริงปะไม่คิดว่ายิงปืนในทะเลมันจะยากขนาดนี้นะเนี่ย
ลากไปข้างหน้าไกลกว่านั้นครับไกลกว่านั้น กดเมาส์คลิกค้างเลยครับจะได้ยิงทุกกระบอกไปเลย
เอ้ยเอ้ยเธอเลือดเขาไม่ลดเลยอะ หรือว่าลดแล้ว
มันไม่เข้าครับ
มันลดได้แค่นี้เหรองั้นฉันไปเรียนยิงลำอื่นโอ้ลำนั้นตายละ
ไม่เข้าครับ อ่า
โอ
เมื่อกี้ khunfarm ยิงโดนครับแต่ไม่เข้า
้ ฉันมีกระสุนตั้ง5 นัดตกน้ำหมดเลย ฉันเห็นเธอแล้ว
ลองหันมาตรงเกาะ
เฮ้ยมีคนอยู่กับเธอนี่
เรือประจันบาน
นั่นมันเป็นใคร
เรือประจันบานครับถ้าผมโดนผมตายครับ
ช่วยเธอเอง เฮ้ยเฮ้ยเหมือนฉันจะยิงคนนี้เข้าเลยอะ
นั่นแหละเข้าช่วยหน่อยฮะช่วยหน่อย
เฮ้ยฟาร์มกำลังยิงอยู่ กระสุนฟาร์มลงเกาะแน่เลยว่ะ
เบรกก็ได้ครับเบรกเบรก
เฮ้ย Profile that is an ally <laughs> เฮ้ยเพื่อนอย่างเงี้ยแหละในสงครามมันต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้างไม่งั้นเขาจะฆ่ากันในสงครามแบบฆ่าเพื่อนในสงครามได้ไงอะ
ถ้า khunfarm ยิงมากๆชื่อจะเป็นสีชมพูนะครับ
<laughs>
แปลว่าเพื่อนทรยศนะครับ
อ้าวมันทรยศแล้วมันได้อะไรไหม
เสียตังค์ให้เพื่อนไง
อ๋อโอเคจะขับเรือได้แต่ละทีหนึ่ง
ช้าครับช้า
มันมีเอ้ยมันมีไอ aircraft มันโจมตีฉันฉันทำอย่างไรได้บ้างกด R ได้ไหมโอ้ไฟก็ไม่ได้ติดนี่หว่า
ไม่ได้ครับ ปืนยิงเครื่องบินมันจะยิงเอง
อ๋อแล้ว
เนี่ยผมอยู่ข้างๆอ่า
เฮ้ยช็อตนี้มันเพลงรักต้องขึ้นแล้วเธอจะไปไหนฉันไปด้วย
อย่าเลี้ยวครับ เดี๋ยว khunfarm ชนเกาะเบรกครับเบรก
นี่แหละเหลียวตามหนุ่มจนจะเป็นภัย โอ้ยคนก็ต้องยิง เรือก็ต้องบังคับและยังจะมีหนุ่มมาเรียกร้องความสนใจอีก
ผมจะบอกให้ครับ khunfarm กด M ครับ ในแป้นคีย์บอร์ดนะ
M เหรอ
เอาเมาส์จิ้มไปที่ที่หนึ่งครับ เอา cursor เมาส์จิ้มไปที่ที่หนึ่ง
อ๋อมันจะขับเราไปตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ autopilot
โอเค เอ
ได้แล้วฮะ
อขับให้หน่อย เฮ้ยเธอขับลำนี้มันเร็วมากเลยอะเนี่ยคันข้างหน้าฉันใช่ไหมฉันเป็นเรือ
เอา looking เมาส์ครับ ก็เรือพิฆาตไงครับ ลาดตระเวนครับ
เบื่อว่ะจะตะเวนดูอะไรวะอยากเป็นเรือพิฆาตอะเมื่อไหร่จะได้เล่นเรือพิฆาต
เดี๋ยวขึ้น tier 2 tier 3ก็ได้ละแป๊บเดียว
เร็วจัด คือฉันยิงอะไรอะมันไม่เหลืออะไรบนเรือนั้นแล้วด้วยซ้ำ
นั่นคือเรือบรรทุกเครื่องบิน มันไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ นอกจากดาดฟ้า เรือบรรทุกเครื่องบินหัวมันจะแบนๆ เพราะมันเอาไว้เครื่องบินจอด
อาแล้วเรืออะไรมันหัวโตมีไหมคะ
ถ้าหัวโตๆก็ ประจันบานไหมฮะ ใหญ่ดี
เดนมาร์กคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเปล่า
เรือแต่ละลำมันมีความสามารถไม่เหมือนกันเลย
อา
khunfarm ลองกดไปที่ Tech Tree ครับ แล้ว khunfarm ก็จะเจอกับ
ฟรี
ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้
ไม่มีต้นไม้ด้วยซ้ำค่ะมี
ไม้ mapping แผนผังเรือ ขนาดมหึมา
อ๋อใช่ๆๆโอ้โฮแล้วทุกอย่างหน้าตาเหมือนกันหมดเลย
ใช่หน้าตามันเหมือน แต่ทุกลำที่ khunfarm เห็น มันไม่เหมือนกันเลย <laughs> เรามา
อ๋อก็เหมือนเวลาที่ฉันไปเลือกลิปสติกแล้วพวกเธอก็ไม่เข้าใจว่าสีมันต่างกันยังไงอะเนาะ
คิดซะว่ามันคือคลาสครับ
หน้าตาเหมือนกัน
มัน มีนักดาบใช่ไหม มันมีนักธนู มันมีนักเวท เรือก็เช่นกัน เรือมีประเภทครับ
ถ้าสมมุติว่าฟาร์มอยากเป็น healer ประจำทีมฟาร์มต้องเลือกตัวไหนอะ
สาย sup ใช่ไหมครับ ดิ่งลงไปข้างล่างอย่างเดียวเลย
อุ๊ย
<laughs> มันจะไปเริ่มต้นที่รูป V ครับ tier 5 มี Emerald กับHawkin เราจะไปเล่น Hawkin กันอ่ะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตช่างมัน
อ้าวก็คือเมื่อกี้ที่ร่ำเรียนมาลืมไปเสียไม่เอาแล้วไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้วสาย
เรามาทำความ
support ไม่เป็นแล้วเปลี่ยนใจแล้วเป็นตัวแทงก์ดีกว่า
เรามาทำความเข้าใจเรือดีกว่ามา
ใช่ก่อนที่เราจะเข้าใจกันเราต้องเข้าใจเรือกันก่อนเธอว่าไหม
<laughs> เอาล่ะ เรามาเริ่มมาแนะนำตัวกันก่อนนะครับ เรือน่ะมันจะมีสัญลักษณ์อยู่เล็กๆที่มันเป็นรูปห้าเหลี่ยม
อ๋อที่มันเป็นเหมือนกระสุนเหรอ
ใช่หน้าตาเหมือนกระสุนมันคือรูปไอ้ที่ผมอธิบายรูปห้าเหลี่ยมนั่นแหละสายสุดเลยของเรา
อืม
battleship ครับ
เรือร
เห็น
บ
ถ้า khunfarm บอกว่าอยากเล่นตัวแท้งนี่ครับคือตัวแท้ง
แล้วเรือรบต้องออกจากฝั่งไหม
ถ้า khunfarm บอก ควรจะออกครับเพราะมันคือเรือใหญ่นะยิ่งไปทางขวาเรือไหนก็ช่างครับยิ่งอยู่ทางขวามันจะยิ่งต้องรักฝั่งมากๆเรือเล็กควรอยู่ใกล้ฝั่งเรือใหญ่ควรออกจากฝั่งพี่ตูนไม่ชอบใจไม่เป็นไรเพราะพี่ตูนไม่ได้อยู่กลางดงกระสุน
<chuckles> <laughs>
อืม
แล้วของคุณไก่อยู่ในไหนคะ
ผมเป็นผู้เล่นประจันบานที่ใหญ่ที่สุดครับว่าสายที่ผมเล่นนั้นใหญ่ที่สุดแล้วไม่มีใครเทียบเท่าเป็นปมด้อย
เนี่ย
<chuckles> ของชาตินี้
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นปมด้อยของชาตินี้ทำไมถึงเปล่า
อ่าถูกต้องครับ <chuckles>
อ๋อโอเคโอเคตกใจเลยเห็นคำว่าปมด้อยฉันนึกว่าปมด้อยส่วนตัวไม่ใช่ใช่ไหม โล่งใจ
ครับเรือประจันบานมันคือเรือที่ใหญ่ที่สุดหนาที่สุดคือเป็นตัวแท้งแล้วก็ปืนใหญ่ที่สุดมันจะมีบางชาติที่ปืนมันจะใหญ่กว่าชาวบ้านมากๆอ่ะเราตัดเรื่องนั้นไป
โอเค <chuckles> ทำไมรีบข้ามจังเลยอ่ะไปเรื่องต่อไปก็ได้
<chuckles> ปัญหาของเรือประจันบานเลยครับคือมันช้าครับช้ามากถ้าจะเล่นเรือประจันบาน khunfarm จะต้องใจเย็นมากๆ
งั้นตัดเลย
<chuckles> เพราะว่าด้วยความที่ปืนมันใหญ่มากครับกระสุนมันวิ่งช้ามากยิงแล้วโหลดเป็นชาตินะฮะยิงเสร็จปุ๊บ khunfarm เดินไปต้มมาม่ากลับมามาม่าสุกกินได้เลยมันยังโหลดไม่เสร็จ
<laughs> คุณไก่เวอร์มากไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวฉันจะไปลองด้วยตัวเองบรรจุกระสุนอยู่เหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
เหลือจะเชื่อการอะไรขนาดนั้นนะโอ้ย หัวจะปวด
ปกติครับ <chuckles> เพราะมันช้าจริงๆ
เล็งตรงนี้ ฉันว่าเล็งตรงนี้ยังไม่รู้จะได้ไหมเลยอะลองดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนพอดี โอ้ไม่โดนลงไปข้างหน้านิดเดียวอะ
Suicide Squad
โดนหน่อยเหอะขอร้อง บึ้มอุ้ยไม่โดนตกข้างหน้า จะไม่มีประโยชน์ไปอีกนานแค่ไหน
แรกๆเป็นอย่างนี้ทุกคนครับไม่ต้องสนใจ
<chuckles>
เรือประจันบานครับถ้าตรงกลางไม่น่าจะรอด
ไม่ โคตรสุ่มยิงตกลงไปในทะเลทำไม
เอ๊ะแล้วทำไม khunfarm โดนเล็งล่ะครับ
บึ้มเธอฉันยิงไม่โดน เล่นยากมากเวอร์ เฮ้ยฉันฮิวตัวเองได้ฉันยังไม่เจ็บนี่หว่า โอเค ตรงเนี้ยแหละโดนแน่ บึ้ม 1,400ว้าวไอ้หนู แต่กว่าจะยิงได้อีก30วิกู <laughs> โอ๊ยใจเย็นๆเพื่อนคือเปลี่ยนกระสุนอีกอันนึงก็ไม่ได้ว่าจะเร็วขึ้นเลยเหรอ
ไม่ครับ
ชีดชนกันปะเนี่ยเขาจะชนฉันปะเนี่ยเธอ
อ่าชนครับถ้าชนตายคู่นะครับ
อ่ะเร็วอีกนิดนึงโอเคโอเค แต่ทำไมฉันเจ็บกว่าวะโหแล้วปืนฟาร์มกว่าจะโหลดได้ทีละลำอันนี้คือควันของเราปะเนี่ยฟาร์มเข้าไปในควันได้ไหม
ควันของ ใช่ครับควันของเราเพื่อนเราเปิดให้
แบบอะ จะตายแล้วเหรอ
คัสตอตายแล้วครับ
จอดในควันก่อน แต่มันก็ detect อยู่ดีนะโอ้โอ
มันต้องบอกอย่างนี้ครับว่าระยะทางในควัน เราเป็นเรือประจันบานนะครับไม่ค่อยมีผลคือเราใหญ่ด้วยแหละประเด็น
วิฉันโดนสองทางว่ะเธอเอื้อ อ๋อโอเค อ่า
อ๋อไม่เป็นไร
อื ไม่ไหวว่ะ Battleship เดี๋ยวถามคุณไก่ดีกว่าว่ามันมีเรืออื่นให้เล่นไหม เอาที่มันเร็วๆกว่านี้คุณไก่
อ่า
ว้าว
Destroyer
นี่คือน่าจะเป็น ADC
สำหรับ เป็นสายที่คนต้องการความตื่นเต้นในชีวิต เป็นสายที่เล่นยากค่อนข้างเล่นยากครับด้วยความที่ว่าตัวมันนั้นบางเป็น น้องเล็กบอบบางแต่หมัดหนักเพราะเรือ Destroyer มีตอร์ปิโดครับ
ตอร์ปิโดมันยิงใต้น้ำไม่ใช่หรอ
อ่าใช้
อุ้ยงี้ตอนยิงก็ไม่เท่ดิ
ตอนยิงเราไม่ต้องการว่ามันเท่ไม่เท่ครับเราภาวนาให้มันโดนครับ
เราต้องการแล้ว <laughs> ทุกอย่างของเรามันเกี่ยวกับลุคและหน้าตาและความอลังการงานสร้าง
อ๋อแต่ถ้ายิงโดนมันอลังการมากเลยนะครับแบบว่า
ได้งั้นเดี๋ยวความจะทำให้มันโดนอ่ะลองเล่นเลย เฮ้ยฉันยิงคนนี้ได้แล้วว่าเธอขอ ยิงหน่อยได้
ยิงเลยครับแต่ khunfarm ต้องอยู่ในหมอกนะเราเปิดหมอกวิ่งออกทำไมครับ
อ๋อคือฟาร์มต้องอยู่ในหมอกตัวเองเหรอ
ใช่ใช่หมอกมันกลางที่พื้นเรา
อ๋อโอเคฟาร์มหยุดเรือไม่เป็นอ่ะดิเฮ้ยมีคน เริ่มเกมยังไม่ถึง5 นาทีเลยตกเป็นเป้าแล้ว
กด S ครับกด S กด S
S อ๋อโอเค
อ่า อ่ะมันคือการเลือกระดับความเร็วครับ
อัวเอื้อเอื้อ ว้าว เข้าใจละ
คือ อ่ามันคือจุดรับกระสุนนะครับถ้า khunfarm หันข้างเรือใส่เขาอ่ะเขาจะยิงได้ มันจะเป็นเส้นตรงแล้วเขาจะยิงยากเพราะกระสุนมันจะต้องวิ่งเป็นเส้นตรงเท่านั้น
ตอร์ปิโดใช้ไงวะ โหตอร์ปิโดฉันเดินทางช้ามากเหมือนอะไร
อ่า อ่า
ว่ายน้ำเล่นเหรอ <laughs> มันช้ามากเลยช้าอย่างนี้มันจะไปยิงใครโดนอะ
มันปกติครับตอร์ปิโดมันวิ่งอย่างนั้นแหละ khunfarm มันเรายิงกันเป็นกิโลเนาะ
จะปวด โหเธอมันจะโดนใครอะ <laughs>
อันนี้ khunfarm เปิดโหมดปล่อยลูกเดียวอยู่นะกดเลขสามขึ้นมาครับ khunfarm กดเลขสามอีกทีครับย้ำย้ำอีกที มันจะมีสองโหมดครับของเรืออังกฤษนะเรืออังกฤษมันจะมีการปล่อยตอร์ปิโดอยู่สองโหมดคือปล่อยทีละลูกกับปล่อยทั้งชุด
สักอย่าง
กดตัว X ครับแถบสีขาวคือระยะที่เกมคำนวณมาให้แล้วว่าถ้าปล่อยในเส้นสีขาวมันจะโดนมันไม่ใช่ว่ามีโดนแน่ๆนะครับแต่มีโอกาสโดน
ฉันจะชน น้ำแข็งหิมะ ฉันไม่อยากเป็นโรส
อ่า
ที่ต้องกำพร้าแจ็คตอนนี้นะอุ้ยเรือมันเร็วมากเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็บอกว่าชอบอะไรเร็วๆเร็วเกินก็คุมไม่อยู่อะ อุ้ยปืนฉันเร็วมากเลยนี่หว่า เฮ้ย ฉันยิงแม่นอยู่ ยันฝึกใช้ตอร์ปิโดก่อนตึก
อ่าสูงไปครับสูงไปกระสุนมันจะข้ามหัว
อ้ออ้อ อ้อโอ้
<chuckles>
เอื้อ ไอหมอนี่มันเห็นฉันหรือยัง ฉันกด X แล้วมันจะเล็งไหมเขาต้องกด3 ก่อน
อ่า มันจะขึ้นไม่ครับมันจะขึ้นเป้าสีขาวๆครอบชื่อเรือเขาไว้
แล้ว ค่อย อ่า
เห็นไหมครับ
ลองยิงเลยได้ปะปะวะ
เห็นสีขาวไหมครับไม่เห็นสีขาวไหมครับ
โอ้สีขาวฟันไปไหนเนี่ย
นั่นไงครับน่ะหลุดแล้วเพราะว่ามองไม่เห็น
โอ้เล่นยากจังวะ
คือตอร์ปิโดอะครับ มันวิ่งช้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
khunfarm จะยิงให้โดนต้องยิงดักหน้าไกลมากๆครับ
จริง
อ๋อโอเคผมรู้แล้ว smoke ตรงนี้ของใคร
<laughs> ใครกันนะแล้วเขาก็ไม่อยู่ในสโมคเขาด้วยนะไอ้คนนั้นอะ เฮ้ยเขาหายไป
เขารู้ว่าเรา เขาหายครับมองไม่เห็นอดสวยละ
อุ๊ยฉันเห็นเขาแล้วอะเธอ
เดี๋ยว อ๋อ
Unable to aim อะ เอื้ออู้เจ็บ ถอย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 
มันต้องชะลอความเร็วก่อนค่อยกดทีครับเมื่อกี้
เนาะ
khunfarm วิ่งความเร็วเต็มสูงไป
เฮ้ยแต่ฉันอยู่ในโมกตอนนี้ไม่มีใครเห็นฉันได้ แกตายแน่ไม่โดนระยะไม่ถึง
ใช่ อ่าตอร์ปิโดครับที่ khunfarm ใช้อยู่อ่ะ
มันไม่
มันยิงไม่ได้ครับเพราะมันโหลดอยู่โอ้เรียบร้อย
โหลดนานจัด อุ๊ยเขาเห็นฉันจริงๆนะเนี่ย
อ่ะวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเลยเพราะว่ามันใกล้ไปละ เดินหน้าครับเดินหน้า
อะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ตอร์ปิโดเขาปะเนี่ยตึ
ใช่ฮะ
มกูตายในฉากจบ <laughs> ทำไมเขายิงเป็นวะ เขาเล่นมาก่อนไงหรือไม่เขาก็เป็น AI ไงเขาก็ยิงเป็นอยู่แล้ว
อ่ะเมื่อกี้คนครับเขาเล่นมาก่อนอยู่แล้ว
เรามันมือใหม่
ไม่เป็นไรครับเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
ตายอ่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่ khunfarm ไปลองเล่น World of Warship มา ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นก็สามารถจิ้มลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ khunfarm ลงลิงก์ไว้ให้ ส่วนผลประกอบการการจีบคุณไก่ก็ <sighs> ยังไม่สำเร็จ ไม่เป็นไร เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จ ก็อยู่ที่ไหนเหมือนกันค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิป khunfarm มากๆเนี่ย สามารถให้ Super Thanks หรือถ้าใครอยากเป็นน้องชายข้างบ้านก็กดสมัคร member เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ